แล้วเนี่ย
นึ่งปลาป้าไก่จ้าหนึ่งชุดค่ะ มีตะเพียนกับปลานิลขอปลานิลนะคะจะก้างน้อยๆ
จ้า
ถ้ากับข้าวถุงเท่าไหร่คะคุณพี่
ลาบเป็ด30
ลาบเป็ด30แล้วแกง
อันนี้แกง
20
เห็ดเฟียงใส่ผักหวาน
เท่าไหร่
20
โอเค เริ่มต้นที่10แล้วลาบอ่ะ
30
20 30 20 30 20 30เครื่องในล่ะ
เครื่องในนี่เอาเครื่องในอันนี้30หมด
30หมดใช่ไหม เอ้ยหมูน่ากินเนาะ
หมูหมู หมูหมู
หมูย่างก็30ปิ้งหมูปิ้งเครื่องในจ้ากึนเกินไก่เกย30 บาทจ้าเริ่มต้นที่20 30เหมือนกันค่ะ อันนี้ก็เอาไก่ใหม่หนึ่ง30
เออเอาอกหรือเอาขา
เอานี่เอาอย่างเงี้ยเอาแห้งๆให้หนูขอแห้งๆ30 บาท
แห้งๆเอาไม้นี้
แมนย่างมาอีกย่ายแห้งๆย่างแห้งๆรสจ้านี่ของแม่มัม30 บาท นี่ก็30แม่นบ่นี่
แมน
และนี่ห่อเลยนี่
โอ้ย35ลืมไป
นั่นเปลี่ยนราคาจาก30เป็น35แล้วนะคะ
เออเพราะว่าไก่มันขึ้นนะ
แจ้งให้ทราบโดยทั่วกันแจ้งให้ทราบด้วยกันเป็น35
35เพราะว่า
อันนี้คืออะไร
อันนี้แหนมหมู
เปรี้ยวยัง
บ่เปรี้ยวปานใด
ไม่เอาเนาะเอาเปรี้ยวๆเนี่ยแหนมปลาบอกมาปิ้งไข่
เออแหนมป่าบ่ได้เฮ็ด ว่าสิเฮ็ด
มาค่ะร้านป้าไก่เขาเปลี่ยนมุมแล้วนะคะ จากมุมตรงนู้นนะคะ มาเป็นมุมตรงนี้ปากซอยบ้านนะคะ
ปากซอยบ้านค่ะ
ใบซ้ำใบปากซอยบ้านนะคะ ขายปากซอยบ้านเลยค่ะ นู่นหาบ้านแม่มัม <laughs> นั่นบ้านแม่มัมเดินมาก็ได้แต่ไม่เดิน <laughs> ป้าไก่ค่ะ อร่อยอร่อยกันค่ะ จ้าเจ้าบาทนี่
20
ระวังหัว
20ปลาสวายใส่หน่อไม้จ้าเพิ่ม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 อันน้ำจิ้มเจ้าให้หนูแล้วบ่
ให้แล้ว
แจวใดสองแจวนะแจวนั่นพร้อมแจวนี้ด้วย จิ้มแจวแจวจิ้มแมนข้าวเดี๋ยวหนึ่งได้ยายนะ โอ้ยหลายอย่างแห้ง
เออ
อ่อมมาเลยเนี่ยยายเครื่องในอ่ะ
อันนั้นก็อ้อมเนื้อ
ออมเนื้อ
อ่อมเนื้ออู้ อ่อมเนื้อ
ลาบกับซุปเห็ดน่ะ
20 บาท
เออ
แกงหน่อไม้ 20
อันนี้แกงเห็ด
แกงเห็ดผักหวาน
เนี่ย ลาบเป็ด 30
แกงเห็ดเฟียงใส่ผักหวาน
ลาบอันนี้ก็30ค่ะ เห็ดเฟียงรู้จักเห็ดเฟียงไหมฮะ
เอาเข้าน้ำ
เขาไม่เด้อเธอ
<laughs> ข้าวบาทเท่าบอก
บ่เข้าตลาดแต่เขา
แต่กับข้าวใหม่ใช่ไหม
ข้าวใหม่อร่อยมากเลย
ข้าวใหม่นะฮะ บอกนิ่มแล้วหอมใช่ไหม โอ้ยกระสอบเดียวก็เหลือเฟือเลยยายดูก็เป็นคนกินหลายขนาดนั้น น่ากินน่ากิน ยายเพิ่มให้หนูยังข้าวเหนียว ข้าวเหนียวข้าวเหนียวใหม่2กระสอบนะคะ
85
<laughs> 2กระสอบนะคะ
เออเขาที่ทอนคือเราอะทอน เราคิดคอยละ5 บาทเออ5
เอาไป
บาท
เอา2กระสอบเดี๋ยวไปอิ่ม
จ้าจ้า
ยายของหนูอยู่นี่แม่น้อง
เออเออ
ได้ 25 บาทเนาะค่ะ
จ้าจ้า
เนี่ยใหญ่ใหญ่เด้
เออ ก็ลืมข้าวที่เหือ
30เป็นบ่ยายในใหญ่สิดูดิ
อันนี้หมกหน่อไม้ลาบเป็ดแกงเห็ดผักหวานซุปเห็ดอ่อมเนื้อ
ตับเกิน 30 30
ผมวะ
หมูก็ 30ปลาดุกละยาย
ธรรมดา 20
ปลาดุกก็30คิดดูเลือกเอาค่ะ
ครับไปค่ะ
กับข้าวอร่อยกับข้าวในซอยค่ะ
30
หน้าซอยเนาะเขาเรียกกับข้าวหน้าซอย
ข้าวหน้าซอยค่ะ
<laughs> ร้านกับข้าวหน้าซอยดูสิบ้านแม่มัมอยู่นู่นเห็นไหมฮะเห็นรั้วไหมฮะ <laughs> เห็นรั้วไหมฮะ <laughs>
อย่าใช้ค่ะ
อะไรนะมันชื่ออย่างนะผักหวาน
เออแกงเห็ดผักหวาน
85
ใส่เห็ด
ไทยพาณิชย์
เห็ดฟาง
เห็ดฟางแกงเห็ดหวานแกงเห็ดผักหวานใส่เห็ดฟาง เพิ่มหนึ่งอันจ้า <laughs> เอายาย
ของผม50
115 บาทค่ะเช้านี้
ไทยพา
ถูกและดีอร่อยอร่อยป้าไก่เราเอง
เออ
<laughs> กับข้าว
เดี๋ยว5 บาทสิไปทอนอยู่ลาดบ่
โอ้ยยายไปเงืดไปเอายุลา